โอ้ตายแล้ววันนี้มาเร็ว
เพราะไม่อยากทำอะไรในวันที่สายเกินไปอะค่ะ
นี่แอบเห็นรูปในไอจีฉันปะเนี่ย อ๋อแล้วนี่เพื่อนไปไหนคุณจำได้ว่านิวตันนี่เพื่อนคนนี้มาคนแรกเลยนี่
ลาค่ะ เห็นเขาว่าเจ็บแขนเจ็บขา เจ็บปวดกับคำว่าลาหมดศรัทธากับคำว่าลา
ดีครับครู
มาพอดีเลยเมื่อวานเธอลาแต่ไม่ส่งใบลาเธอเป็นไรหรือเปล่า
ผมเมื่อยแขนเมื่อยขาเมื่อยไหล่แล้วก็เมื่อไหร่เธอจะรับรักสักที
กันเวลาเราอกหักนี่มันน่าหยิกจริงๆ ครูตรวจกันบ้านแล้วนะจ๊ะ ข้อเนี้ยที่เธอตอบอะมันไม่ใช่ พยายามให้มากกว่านี้นะจ๊ะลูก
แต่อะไรที่ใช่มันไม่ต้องพยายามนะฮะ
ไม่จริง ครูเชื่อว่าความดีและความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร
ครูเคยได้ยินไหมคะทำดีหรือพยายามแทบตายสุดท้ายเป็นได้แค่พี่น้อง
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว
อยู่ก่อนครับครู ครูต้องสู้ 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 ครูต้อง
ขอบคุณนะจ๊ะ
เพราะกู้สากลไว้เยอะ